นะครับ
รสชาติเป็นไงลูก
ขมครับ นิดๆครับ
อืม
หวานๆนิดๆครับ
หวานด้วย
ครับ แล้วก็เอาบีบใส่มือ
หนึ่งหนึ่งหยดใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วใช้มาสองวันแล้วเป็นไงมั่งอ่ะ
ก็ จะไม่เห็นผลนะครับ
เหรอ อันนี้ทำไมรอบดวงตาเหรอครับ
ครับ
ทาทั้งหน้าเลยใช่ไหมลูก
ครับ
อืม วันนี้วันที่สามก็เหลืออีกแปดสิบเจ็ดวัน
ปาด
<laughs>
ทาจนนั้นน่ะนะ
อ้าวก็ทดลองสาม
ทาจนหน้าขาวกว่าตรงอื่นนะ
ก็ทดลองสามเดือนไง
ปาด
โอเค วันที่สามแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่สิบแล้วนะครับ การใช้ Fol ลิกแนน สารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ใช้มา สี่สิบ วันแล้วเห็นผลลัพธ์ออกมาเยอะเลยนะครับ Fol เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับ Fol นะครับ ถ้าร่างกายมันเสื่อมสภาพไปแล้ว เราไม่สามารถเอามาคืน เราไม่สามารถ รักษาคืนให้ได้นะครับ เราต้องดูแลตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ให้ Fol ไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ